สวัสดีครับผม ตอนนี้แม่ผึ้งกำลังทำอ่อมปูนาครับ อ่อมอีปูครับนี่ครับ นี่ครับผม ก็นี่ครับแยก
มันปู
มันปูออกนะครับ นี่ครับ ใช้ช้อนครับ แล้วก็นี่ครับ เกลี่ยเขี่ยมันปูออกจากกระดองนะครับ ส่วน
ส่วนเนื้อก็จะตำ
ส่วนเนื้อนี่ก็จะตำครับตำแล้วไงต่อไปกองใช่ไหม
กรองน้ำมันปู
อ่านี่ครับ นี่ครับ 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 สูตร ที่ทำกินกันบ่อยๆครับผมนี่ครับ ปูนาครับ ปูนาตามธรรมชาติเลยครับนี่ครับ หลังจากขุดมาก็นี่ครับ นี่ครับ ทั้งตำทั้งแคะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ
มันปูเนี่ย
มันปูนี่ครับมันปูเหลืองๆเลยนี่ครับ
เหลืองๆเลย
น่ากินมากครับ อันนี้เราก็แบ่งทำไปส่วนหนึ่งคือจี่ปูนาไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ จี่ไว้ให้รอน้ำพุตื่นขึ้นมากินครับ น้ำพุยังไม่ตื่น <laughs> เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนดึกครับ แต่ว่าให้ให้เขานอนเยอะๆครับ ให้เขาได้พักพักผ่อนร่างกายครับ หลังจากเสร็จจากการเล่นกีฬามานะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายครับ นี่ครับ มันปูเยิ้มๆเลย เยอะมาก นี่ครับ ดูนะครับ เราจะรอดูกันว่าหลังจากเสร็จแล้วสีสันหน้าตาจะน่ากินแค่ไหนครับ
หน้าตา
นี่ครับ ตอนนี้ดูมาดูกับวิธีการทำเบื้องต้นกันครับ ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ทั้งตำนะครับ ตำเนื้อตอนนี้ต้องตำให้ละเอียดเลยใช่ไหม
ใช่
ตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ แล้วก็กรอง แล้วเอาแล้วก็กรองน้ำแล้วก็เอาส่วนที่มันเป็นแข็งๆออกนะที่มันกินไม่ได้ออกนะครับ นี่ครับ วิธีทำอ่อมปูครับอ่อมปูนานี่ครับผม ทุกส่วนใช้ทุกส่วนนะครับแล้วค่อยกรองออกแต่ส่วนสำคัญของมันก็คือตรงนี้ครับ ความอร่อยจะอยู่ตรงนี้เลยครับ มันปูครับนี่ครับสดๆเลยนะครับ สดๆเลยแบบเป็นๆเลยครับนี่ วิถีชาวบ้านครับนี่ครับ หาอยู่หากินครับผม ของกินหลากหลายครับ นี่ครับ อยู่บ้านเราไม่มีอดแน่นอน ครับผมนี่ครับนี่ครับตำให้ละเอียดเลยนะครับตำแล้วไง เอาไปต้มไหมหรือว่ายังไง
กรองแล้วก็เอามา
กรองเลยใช่ไหมอ๋อ นี่ครับ ผมผมก็ไม่เคยทำนะครับ เคยเห็นแต่เขาทำอ่าครับผมครับให้ดูบรรยากาศครับผม โอเคครับผมงั้นก็ขอจบการไลฟ์เท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับผม